สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายตุ๋ยจะตะโกนเสียงดังหน่อยนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ มาเดินอยู่ตรงสะพาน ซึ่งพี่น้องก็เคยเห็น ที่ยายตุ๋ยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะคะ นี่ยายตุ๋ยก็เดินมาจากบ้านพี่น้อง เดินมาจากบ้านแล้วยายตุ๋ยจะพาไปดูอะไร เดี๋ยวพี่น้องตามยายตุ๋ยมาเลยจ้า ให้ดูวิวตรงนี้ซะก่อนสวยงามไหมคะ ก่อนที่ยายตุ๋ยจะเดินไปถึง จุดที่ยายตุ๋ยจะพาไปชม ก็พาไปชมน้องเป็ดกำลังเล่นน้ำสนุกสนานเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้ยายตุ๋ยมายืนอยู่ในสนาม Midsummer Common นะพี่น้องตอนนี้ คือที่ยายตุ๋ยกำลังจะพามาดูนี้เขาเรียกว่า Bonfire Night ก็คือ เอ่อเป็นคืนที่เขามีการเฉลิมฉลองกันนะคะ พี่น้องจ๋ามันก็มีประวัติเอ่อความเป็นมา เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเล่าถึงประวัติความเป็นมาให้ฟังนะคะ ตอนนี้ก็คือชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนค่ะ ด้านหลังยายตุ๋ยนี่ก็คือตอนนี้เขากำลังกองฟืนกันอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะมีรั้วกั้นบริเวณไม่ให้คนเข้าไปข้างใน ใกล้กองไฟนะคะพี่น้อง แล้วเขาก็ยังจะมีพวกร้านค้าขายพวกของกินของใช้ ซึ่งประวัติของ Bonfire Night ก็จะจัดขึ้นนะคะ ฉลองทุกวันที่ห้าพฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ท้องฟ้าในยามค่ำคืนทั่วสหราชอาณาจักรนี่ก็จะเต็มไปด้วยสีสันของดอกไม้ไฟ แล้วก็จะมีการจุดไฟหุ่นจำลองจากเทศกาล Bonfire Night หรือว่า guy fawkes นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจัด สถานที่กันอยู่นะคะ เทศกาลที่จัดทำขึ้นนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ที่รู้กันว่าการ Powder Plot หรือกบฏดินปืนนะคะ ที่ชาวคาทอลิกกลุ่มหนึ่ง วางแผนที่จะลอบปลงพระชนม์พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งของอังกฤษ ด้วยการใช้ดินปืนนะคะ เพื่อที่จะระเบิดรัฐสภาในวันที่ ห้า พฤศจิกายน คศ หนึ่งหกศูนย์ห้า หรือพศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด โดยมีผู้ชายคนหนึ่งที่ สมรู้ร่วมคิดในเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ เป็นชาวยอร์กที่ชื่อว่า guy fawkes จากที่เขาวางแผนเอาไว้นะคะ guy fawkes ก็ถูกจับกุมก่อนที่เขาจะระเบิดดินปืนทั้ง สามสิบหก ถังที่เขาวางไว้ใต้รัฐสภาของอังกฤษ จุดประสงค์ที่เขาทำนะคะ เพื่อเป็นการจุดประกาย ปฏิวัติของชาวคาทอลิกในประเทศอังกฤษ เพราะว่าขณะนั้นนะคะก็มีผู้คนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์อยู่ แล้วก็มีเหล่ากบฏดินปืนนะคะ ต้องการที่จะปลงพระชนม์พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่ง และสังหารคณะรัฐมนตรี เพื่อที่จะให้ชาวคาทอลิกได้ครองอำนาจแทน หลังจากที่พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งขึ้นครองราชย์เมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยสาม ก็ได้มีการปฏิเสธนะคะที่จะให้อิสรภาพในการนับถือศาสนาของชาวคาทอลิกมากขึ้น ฉะนั้นผู้คนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกในอังกฤษ จึงรู้สึกว่าตัวเองถูกเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และความไม่พอใจนี้ก็ส่งผลให้ guy fawkes และพรรคพวกมีการวางแผนที่จะสังหารพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่ง โดยหวังที่จะให้ชาวคาทอลิกขึ้นมามีอำนาจเหนือแผ่นดินของอังกฤษอีกครั้ง ซึ่ง guy fawkes เขาก็มีความชำนาญมากนะคะในด้านวัตถุระเบิด จึงได้รับมอบหมายให้จัดเอาดินปืนทั้ง สามสิบหก ถังไปซ่อนไว้ใต้รัฐสภาของอังกฤษ และพวกเหล่ากบฏนี้นะคะ ก็ได้เลือกเอาวันที่ ห้า พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้า ในการที่จะก่อเหตุ ก็เพราะว่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งจะเดินทางมาเปิดรัฐสภา แต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่วางแผน เนื่องจากมีสมาชิกคนหนึ่งของ Gunpowder Plot ได้ส่งสารให้คนที่รู้จักในรัฐสภารู้ข่าว จึงทำให้พระเจ้าเจมส์และฝ่ายสนับสนุนพระองค์นะคะไหวตัวทัน และหลังจากนั้น guy fawkes และก็พรรคพวกก็ได้ถูกจับกุม รัฐสภาของอังกฤษได้ประกาศให้วันที่ ห้า พฤศจิกายน เป็นวันที่ระลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าว และเริ่มมีการเฉลิมฉลองกันครั้งแรกในปี หนึ่งพันหกร้อยหก หรือพศสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีการฉลองเทศกาล Bonfire Night ในสหราชอาณาจักร สกอตแลนด์ เวลส์ ไอซ์แลนด์เหนือ และยังรวมถึงประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิบริติช เช่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา และการฉลองหลักๆนะคะ ก็คือการจุดพลุ แล้วก็มีการจุดกองเพลิงนะคะ ซึ่งเป็นกองฟืนที่ทางรัฐบาลจัดเอาไว้เป็นกองใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนทำหุ่นฟางที่เป็นสัญลักษณ์ของ guy fawkes แห่พาเหรดแล้วก็เอาไปเผาในกองไฟด้วยนะคะ และตอนนี้ยายตุ๋ยก็ถ่ายบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพวกรถแวนที่เขาจะมาตั้งร้านขายของนะคะ ก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ แล้วก็ในสนามหญ้าก็จะเฉอะแฉะ ส่วนมากคนที่มาชมเทศกาลนี้นะคะ จะใส่รองเท้าบูทที่เป็นบูทพลาสติกทำสวนนะคะ เพราะว่าแฉะมากเลยค่ะ คนเดินเป็นหลายๆพันคนเลยนะคะ แล้วก็ฟืนที่เขาเอาไปทำเป็นกองเพลิงนี่ก็เป็นพวกพาเลท ที่เป็นไม้เก่าๆนะคะ ก็ไปกองสุมกัน กองใหญ่มากเลยค่ะ และเขาก็จะราดด้วยน้ำมันจุดกองเพลิง เนื่องจากมีกองเพลิงที่ใหญ่อย่างนี้นะคะ เขาถึงได้กันคนเอาไว้ เป็นบริเวณที่ห่างจากกองเพลิงมากๆเลยค่ะ ดูน้องหมามาทำอะไรอยู่กับยายตุ๋ยเนี่ย ดูดูดู ที่ยายตุ๋ยยืนอยู่ตรงนี้ก็คือกลางสนามเลยนะพี่น้อง กลางสนาม ก่อนที่งานนี้จะเริ่มขึ้น เอ่อ ตอนเย็นประมาณหนึ่งทุ่มนะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาชมอีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนที่เขาจะจุดกองเพลิง ยายตุ๋ยพามาดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่าเขาจัดการทำอะไรยังไงบ้างนะพี่น้อง ที่อยู่ตรงกลางพี่น้องที่เขากำลังนั่งทำกันอยู่คือเขากำลัง เอ่อ จัด ที่เขาจะทำพลุจุดพลุพี่น้อง แล้วก็ไอ้กองไฟก็เริ่มทำขึ้นเรียบร้อยแล้ว โน้นที่มองเห็นก็คือเป็นหอกระจายข่าวนะพี่น้อง เพราะคนจะมาเยอะมากคือเต็มสนามนี้เลยพี่น้อง เต็มสนามนี้เลย คนจะเยอะจริงๆ เดี๋ยวเย็นนี้ยายตุ๋ยจะพามาชมนะคะ พี่น้องคะ แต่มันจะมืดๆก็คือมาชมบรรยากาศ ปกติแล้วเขาจะมีพวกเครื่องเล่น เอ่อ เป็นคล้ายๆเป็นสวนสนุกนะพี่น้อง แต่ ตอนนี้ยังไม่เห็นมีรถมาสักคันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวรถแวนที่ขายอาหารก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้อง เขาก็ จับจองหาที่ ส่วนมากเขาก็จะทำ เอ่อ อยู่จุดเดิมของเขาทุกปีทุกปีพี่น้อง ยายตุ๋ยสังเกตดู ตอนนี้กองฟืนก็ยังทยอยขนมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องการกองที่มีขนาดใหญ่กว่านี้อีกค่ะ และบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่จุดพลุค่ะ สนามนี้นะคะ ก็เป็นสนามเดียวกันกับที่ยายตุ๋ยเคยพามาชมจักรวาลนะคะ แล้วก็บ้านเรือนที่อยู่รอบๆสนาม Midsummer Common ก็สวยงามนะคะ ตอนนี้ตามยายตุ๋ยมาจะพาไปชมอะไรสวยๆงามๆ ตอนนี้ยายตุ๋ยยืนอยู่ท่ามกลางใบไม้นะคะ พี่น้องที่ร่วงหล่นลงเต็มพื้นเลย ตอนนี้พื้นดินกลายเป็นสีทอง สีเหลือง สีแดง พี่น้องจ๋าสวยงามมากเลย ต้นไม้ ต้นใหญ่ๆพวกนี้ ที่เมื่อก่อนนี่ใบจะเขียวชอุ่มตอนนี้ก็คงจะอีกไม่นานก็คงจะเหลือแต่กิ่งก้านสาขาพี่น้องจ๋าเพราะว่าดูยาวไปนู่นเลยสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง เยอะมากเลยสวยงามจริงๆดูสิ คืนนี้นะคะพี่น้องค่ะมาชมกันเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาชม เอ่อเขาจุดกองไฟนะพี่น้องจุดกองไฟแล้วก็จะมีการจุดพลุจุดเอ่อดอกไม้ไฟสวยงามมากเลย ก็ ถ้าฝนไม่ตกนะคะถ้าฝนไม่ตกแต่คิดว่าแต่เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกนะก็ภาวนาไม่ให้ตกตอนเอ่อประมาณทุ่มหนึ่งคือเขาจะมีการจุดพลุเอ่อแล้วก็จุดไฟประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาชมถ้าฝนไม่ตกนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงเอ่อมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวังเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเหมือนเดิมจ้า สวัสดีจ้า